ข้อนี้โจทย์บอกว่าถ้า สอง ยกกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับ square root สองส่วน แปด แล้ว ค่าของ x มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้มีวิธีคิดอย่างนี้นะครับ square root สองเนี่ยก็คือ สอง ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง แปด ก็คือ สอง ยกกำลังสาม ฐานเหมือนกันหารกันนำกำลังมาลบกัน ดังนั้นทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองลบสาม ทั้งสองด้านพบว่าฐานเป็น สอง เท่ากัน ดังนั้นเราก็สามารถจับกำลังมาเท่ากันได้เลย เพราะฉะนั้น x ลบหนึ่งก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองลบสาม x ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองลบสามบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ได้เท่ากับลบเศษสามส่วนสอง ดังนั้นค่าของ x จะมีค่าเท่ากับลบเศษสามส่วนสอง